แล้ว เกมนั้นน่ะ เรียบร้อยซูเปอร์ซัทไม่เล่นแล้ว เอาหยอกเล่นอยู่ โคตรเท่ เกมดีนะครับ อะไรดีวะ ภารกิจวาง ภารกิจ ก็มาดูข้าวให้ อืม โอ้ เกมคุณภาพ ไปย่องให้ ตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ อุ้ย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 ไปแล้วปะ จอก โคตรกระจอก เอามาดีมาดีเล่นไรครับมันมีเกม อ่ะรถเหรอ เออกูไปดีกว่า ไอไอมีว่าไอ ไอเกินไปว่าไอ เนาะ เรียบร้อยจากการตีมาเนิ่นนาน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเกมภาษาจีน ยังไงเติมสอง จอก ประมาณนี้ เฮ้ยเกม โคตรกระจอก ดู เกลือมากเลย โอ้ เสียเวลาชีวิตหาอะไรเล่นต่อเลย โอ้โห เป็นสัตว์บอ อะไรอ่ะ ลูกสมุนของข้า ขี่ได้เหรอ อะไร อะไรอ่ะ <coughs> อะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ
Hi.
อ๋อโอเค ลูกกระจอกตามข้ามา อะไรนะ อ๋อ ไปเล่นไปแล้ว มาเราตายไปก่อนเราไปเลย หลังจากการต่อยมาห้าตาในผมน่าจะตายแล้ว โอ้ย โอ้เรียบร้อยไม่ตึงหรอก น้องไม่แก่เลย ดีกว่า ตัวเป็นจิงโจ้ กวางจริงไหมเนี่ย เออ ใช้นี้ได้นี่หว่าเหนียวเอ้า เฮ้ยแล้วจะบินไง Let's go ปังอ่ะ นี่ก็ปีนอ๋อนี่ก็วางกันสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน เรียบร้อยกรรมพันธุ์สืบต่อละ ฉันน่ะต้องเป็นให้ได้เลยสไปเดอร์แมนน่ะ ไปเลยสไปเดอร์แมนติดถือ เฮ้ยเฮ้ยสมบัติ โอ้ไปดีกว่า ไม่มีอะไรทำเลย ทำอะไรได้บ้างวะมาดิปีนซอย ใครที่ผ่านทางผ่านไปมาสนใจเฉาก๊วยชากังลาวหรือเปล่า สนใจหน่อยไหม อ้าวเจอกูแค่นั้น ไปล่างก่อนแล้วไง มาดีมาดีมาดี ทำอะไรไว้ทำอะไรไว้ โอ้ จอก อะไรทำอีกเลยเนี่ย ใครเขาไปทำรถไฟเลยเนี่ย ลองตีให้มันครบทีเดียวหาไว้ทีเลย อะไรเนี่ยเย้ หนังตึง มาดิอยู่ไหนอะเธอ เจ้าจงเป็นสมาธิของข้าจงเถิด เป็นที่เฉย มาเดี๋ยว เข้ามา โอ้ ไหน สวยๆอะ เอา กูตาย กูตาย จอกเกินกวางเนี่ย อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับโทรศัพท์ที่แสนจะกระจอกนี้ ต่อไปคนใหญ่จะเดิน เฮ้ย ต้องแบบนี้สิ เก็บไงอ่ะ อ้าว อ่าเจอกูแค่นั้นแหละ ไงวะต้องทำไง มาดิมาดิ จอมยอมยอมยอม ฟันได้เสียรอบเลย เฮ้ย โคตรแย่ กระจอก เอ้ยเอ้ยกองกองกอง ต่อไปที่จะเอากล่อง เอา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 กล่อง ที่จะหนีเหรอโอ้ อืมสภาพตามเดิมไม่เอาละ เฮ้ยอะไรอ่ะ ดีวะ คืนนะปะ โอ้เกมนี้อะไรเล่นได้บ้าง อืม อ๋อมีทีม อืมดีจะเห็นหรอ มีอะไรเท่ๆแบบนี้ปะ โอ้ยนี้โคตรกระจอก เดินหาดีกว่า เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาหาแป๊บ เฮ้ย เจออะไรไม่รู้อ่ะ คืออะไร คืออะไร ว้าบอก อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ปุ่ม อ๋อ ทำอะไรเนี่ย อะไร นี่ใช่ปะนี่ลากลากมาตรงนี้ ออกดีกว่าขึ้น นี่มันเริ่มใหม่นี่หว่า ออกตรงนี้ดิ ครับวันนี้ไม่มีอะไรให้เล่น ไปไปดีกว่า ไม่อยากอยู่แถวนี้ละ เอาวุธสรุปว่าหาไม่เจอสักอย่างเลย โซนาไม่อยากดูด้วย เกลียด มีอะไรให้เล่นบ้าง หาเปิดกล่องดีกว่า ยอมดูโฆษณาก็ได้ กองกอง กล่อง กล่องไม่อยู่ไหนวะ หาไม่เจอโอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวมาสรุปละ ไป หยุด อืม สรุปโฆษณาค้าง ไปจบ ไปมาต่ออีกที